ความเจ็บ มันยังคงหายใจอยู่เบา
คอนเสิร์ตอ๊อฟ ปองศักดิ์มีวันที่เท่าไหร่
ที่หัวใจ
ผมถามว่ามันมีวันที่เท่าไหร่
ตัวการที่สร้างน้ำตา ความเจ็บ
คุณได้ดูช่อง GMM Music บ้างหรือเปล่า จำไม่ได้เลยเหรอว่ามันมีวันที่เท่าไหร่อ่ะ
จะรักษา
ไม่ต้องทะเลาะกัน เดี๋ยวบอกให้ คอนเสิร์ตอ๊อฟ ปองศักดิ์ Live Studio Session นี้นะครับผมจะมีในวันที่ 12 ธันวาคมนี้ครับ กติกาง่ายมาก ๆ เลยครับ แค่ส่ง SMS พิมพ์ A แล้วก็ตามด้วยชื่อเพลงของอ๊อฟแล้วก็เหตุผลเนี่ยผมว่าเพลงไหนที่คุณชอบ เพราะอะไรส่งมาที่ 4642888 ครับ ข้อความไหนที่อ๊อฟชอบเนี่ยจะได้เข้ามาฟินในคอนเสิร์ตของอ๊อฟ
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่รายการ Live@G และ Facebook GMM Music ผมจะบอกเรื่องนี้กับทุกคน